สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรค่ะ มีรถไถเข้ามาใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นตัวคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด Special นะคะ รถปี ห้าเจ็ด ค่ะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดหน้าและผานหกนะคะ ผานหกตาช้างนะคะ ตัวนี้สภาพสวยนะคะ เดิมๆเลยนะคะ ตัวนี้เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ ทุกระบบสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวมาดูตัวเครื่องยนต์กันเลยค่ะ สภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้สีเดิมทุกจุดเลยนะคะ รอยมาร์กจากของใหม่อยู่ครบทุกจุดค่ะ สภาพสวยเลยนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ใครที่หาอยู่นะคะ ไม่ควรพลาดเลยนี่ค่ะ รอยแกะท่อนไม่มีนะคะ เป็นสีเดิมทุกจุดเลยนะคะ สภาพดีมากๆค่ะ ตัวนี้นะคะ ชั่วโมงการใช้งานค่ะ ห้าร้อยแปดสิบห้า ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ เป็นระบบเกียร์รุ่นใหม่นะคะ เกียร์ shuttle ที่มือนะคะ ตัวนี้สะดวกต่อการใช้งานค่ะ อ่าดูรอบๆคันเลยนะคะ สีสันรอบๆคันนะคะ ตัวนี้เป็นสีเดิมทุกจุดเลยนะคะ สภาพดีมากค่ะ ไม่เน้นเก็บสีนะคะ รถที่ร้านจะเป็นรถสีเดิมๆเลยนะคะ นี่ค่ะ มาดูด้านยางนะคะ ยางหน้าค่ะ ตัวนี้เป็นยางใหม่นะคะ ใหม่แกะกล่องมือหนึ่งเลยนะคะ กระทะล้อสีเดิมทุกจุดนะคะ ตัวนี้ ยางหลังค่ะ ยางหลังเป็นยางโอตานิคู่ตัวของรถนะคะ ก็สภาพประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้ กระทะล้อค่ะ สภาพดีนะคะ พร้อมใช้งานทุกระบบเลยนะคะ เป็นรถไล่เดิมๆเลยนะคะ พี ที โอ ไม่เคยเปิดใช้งานเลยนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ ดูสภาพใกล้ๆกันได้เลยนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ แล้วก็เนี่ย พี ที โอ คือไม่ได้เปิดใช้งานเลย เป็นรถไล่เดิมๆนะคะ ตัวนี้ข้างหลังสวยมากนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยมาร์กจากของใหม่อยู่นะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ ป้ายทะเบียนค่ะ ตค สามสามเจ็ดเก้า ชัยนาทนะคะ ก็แจ้งป้ายทะเบียนมาได้เลยนะคะ สั่งจองคันนี้ได้รับรถคันนี้ชัวร์นะคะ สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้นะคะ โอนมัดจำแค่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ในส่วนที่เหลือเก็บเงินปลายทางนะคะ ลูกค้าใครที่อยู่ไกลนะคะ ไม่สะดวกมาดูสินค้า โอนจองได้เพียง หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ในส่วนที่เหลือก็เก็บเงินปลายทางค่ะ ดูสภาพรถใกล้ๆนะคะ รถสวยค่ะ เราก็ค่อนข้างถ่ายให้ลูกค้าดูค่อนข้างละเอียดนะคะ ตัวนี้เผื่อท่านไหนไม่สะดวกมาดูสินค้า สามารถตัดสินใจซื้อกลางอากาศได้ค่ะ รถสวยสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะคะ สามสิบหก แรงม้าค่ะ ตัวนี้เป็นตัว Special นะคะ เอ่อ เป็นระบบเกียร์ shuttle ที่มือนะคะ รถไล่เดิมๆเลยนะคะ ตัวนี้มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะคะ มีค่าแนะนำให้ ห้าพัน บาทด้วยนะคะ ใครที่มีญาติหรือคนรู้จักกำลังตามหารุ่นนี้อยู่ก็ฝากแนะนำกันด้วยนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนห หกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะคะ มีจัดส่งให้ฟรีถึงที่เลยนะคะ ใครสนใจก็โทรสอบถามกันเข้ามาได้เลย ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งสาม หกสี่ห้าหนึ่ง นะคะ สามารถสั่งจองออนไลน์ได้นะคะ ทางร้านมีหน้าร้านนะคะ นี่ค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าสั่งจองรถจะได้รับรถหรือเปล่านะคะ เชื่อถือได้ค่ะ ได้รับรถชัวร์เลยนะคะ เพียงแจ้งป้ายทะเบียนมานะคะ ชอบคันไหนก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้ หรือว่าขอดูรูปเพิ่มเติมนะคะ ผ่านทาง ไอ ดี ไลน์ ผ่านทาง ไอ ดี ไลน์ นะคะ บี โอ ดับเบิลยู หกสี่ห้าหนึ่ง นะคะ ก็สามารถขอรูปเพิ่มเติมจาก ใน ไลน์ ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงเครื่องนะคะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกกันนะคะ ต้องรอช่างกันสักครู่หนึ่งนะคะ รถสวยค่ะ ตอนนี้มีให้เลือกมากกว่า เก้าสิบ คันนะคะ ใครที่สนใจรุ่นไหนก็โทรเข้ามาถามกันได้นะคะ แล้วอีก อีกหนึ่งอย่างก็คือลูกค้าถามกันมาเยอะมากนะคะ ว่ามีการปล่อยผ่อนหรือปล่อยดาวหรือเปล่านะคะ ทางร้านไม่ได้ปล่อยผ่อนนะคะ ขายเงินสดอย่างเดียวค่ะ มีจัดส่งให้ฟรีนะคะ ถึงหน้าบ้านเลย ไม่บวกเพิ่ม ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ราคาจบที่คุยกันเลยนะคะ ใครสนใจก็ โทรสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งสาม หกสี่ห้าหนึ่ง นะคะ ก็ตอนที่รอช่างก็ดูสภาพรอบๆคันไปพลางๆก่อนนะคะ ช่างก็พอดี ยังไม่สะดวกยังไม่ว่างเลยนะคะ ก็ดูพลางๆไปก่อนค่ะ นี่ค่ะ จะมีรถเข้ามาใหม่ทุกวันนะคะ เราก็จะรีวิวให้ลูกค้าดูในทุกๆวันเลยนะคะ ท่านไหนที่สนใจรุ่นไหนก็โทรสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ พวกนี้จะเข้ามาใหม่เลยนะคะ นี่เป็นชุดคีบมีดันหน้าพร้อมนะคะ อุปกรณ์ครบชุดเลย เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ลูกค้าดูเพราะว่าชุดนี้มาใหม่เลย แล้วก็มีรุ่น เอ็ม นะคะ เนี่ยค่ะ รถเยอะนะคะ ประมาณ เก้าสิบ คันให้เลือกได้นะคะ ใครหารุ่นไหนก็โทรสอบถามกันเข้ามาหรือว่า จะเข้ามาชมรถที่ร้านก็ได้นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอคลองขลุงค่ะ จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ใครที่สะดวกสามารถขับรถมาชมรถที่ร้านได้เลยนะคะ ก็มาไม่ไกลนะคะ อยู่ที่อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนี่เองค่ะ